สวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู เหรียญรุ่นโต๊ะหมู่บูชา หลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโท อันนี้ออกสวนสงฆ์วัดแกเปะนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆครับ ทองคำก็จะจัดสร้าง 9 เหรียญ แล้วก็จะมีเนื้อเงินลงยา เนื้อเงินลงยาเนี่ยนะจะเป็นหน้ากากทองคำนะครับ ก็จะมี 29 เหรียญ แล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำ 49 เหรียญ เนื้อเงินเนี่ย 150 เหรียญ นวะ 300 เหรียญ อันปาก้า 500 เหรียญ จะมีทองแดง 4,500 เหรียญนะครับ ทองแดง 4,500 เหรียญนี่ก็จะมี อันนี้จะเป็นทองแดง 4,500 เหรียญ ทองแดงเฉยๆครับ แล้วก็จะมีทองแดงต่อโค้ด โคตรเศรษฐีครับ โค้ดโคตรเศรษฐีก็จะอยู่ตรงนี้ โค้ดโคตรเศรษฐีนี่ก็จะมี 500 เหรียญนะครับ ทองแดง 4,500 เหรียญ แล้วก็จะมีทองแดงต่อโค้ดโคตรเศรษฐี 500 เหรียญ ก็จะรวมกันเป็น 5,000 เหรียญครับ 5,000 เหรียญ ก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ ตอก 168 เนี่ยจะมีแค่ 4 เหรียญนะครับ มีนวะตอก 168 5 เหรียญ อันปาก้าตอก 168 6 เหรียญ ครับ ก็จะมีเนื้อเหล็กเปียก 20 เหรียญ เนื้อเหล็กเปียกนี่รู้สึกว่าจะหลังเรียบ หลังเรียบน่าจะไม่ตัดปีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทองแดงไม่ตัดปีกอีก 20 เหรียญครับ อันนี้ก็จะเป็น โคตรเศรษฐี ทองแดงโคตรเศรษฐี ทองแดงโคตรเศรษฐี ครับ เหรียญโต๊ะหมู่ เหรียญโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ด้านหลัง มีพระพุทธเป็น โต๊ะหมู่บูชาอยู่ด้านหลังนะครับ โค้ด อยู่ด้านหลัง โค้ดสอสลาศิลานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะมียัน ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นยันเหนือดวงหรือเปล่า เป็นยันเหนือดวงหรือเปล่า น่าจะเป็นยันเหนือดวงครับ ยันเหนือดวง ยันสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว สามบ้านกินน้ำบ่อเดียว ข้างหลังก็จะเขียนสวนสงฆ์แกแปะ อันนี้น่าจะแกะบล็อกผิดนะครับ ที่จริงจะเป็นแกเปะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตัวหนังสือคมชัดครับ ตัวหนังสือคมชัด เกษาคมชัด การดูเก๊แท้นี่ดูที่ความคมนะครับ ความคม ความคมขององค์พระ ความคมของตัวหนังสือ ถ้าคมนี่มีโอกาสแท้ 90% ครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ